การคว้าตัวคาร์ลอส โยเรนเต้นะครับค่าตัวอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านยูโรนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสื่ออย่างตอโดฟุเจส ผมเคยบอกทุกท่านไปแล้วต้องฟังหูไว้หูเพราะว่านักเตะอายุ สามสิบ ปีนะ ถ้าตามนโยบายแมนยูนะครับไม่ควรซื้อและเงิน สามสิบห้า ล้านยูโรจะไปจ่ายทำไม ดีลนี้เป็นดีลที่เหมาะสมสำหรับการเสริมทัพตำแหน่งประสบการณ์สูง ยืดหยุ่นหลายตำแหน่งแต่ไม่ใช่ว่ามาคอสโยเรนเต้จะอายุน้อยๆ สถิติของมาคอสโยเรนเต้เล่นให้เล่นในลาลิก้า สิบห้า นัดทำสามแอสซิสต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเล่น สี่ นัดทำสามประตู ซุปเปอร์อ่าซุปเปอร์โคป้านะครับหนึ่งนัดแล้วก็ทุกรายการรวมกันอ่ะยี่สิบ นัดทำไป สาม ประตู สาม แอสซิสต์ กุนซืออย่างดีโก้ซิเมโอเน่นะครับต้องการให้เขาว่าอยู่กับทีมต่อเพราะว่าเป็นกองกลางอเนกประสงค์ กองกลางตัวรับกองกลางตัววิ่งวิงแบ็กแล้วก็เล่น